เคครับผมก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเทสธนูว่าวนะครับเป็นธนูนกยูงตัวเมื่อวานนะครับคันร้อยหกสิบเซนนะครับอันนี้ ก็คือใบเมื่อวานเนี่ยมันแตกใช่ไหมแล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ใบที่มันแตกยากๆผมก็เลยทำอ่าใบพลาสติกนะครับเออใบขวด ขวดพลาสติกขวดน้ำอ่ะเป็นใบสสไปร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ สีเรื่องแสงเรื่องแสง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับว่าเป็นยังไง
สองประเภทนะโยมนะ ประเภทที่หนึ่ง
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ